อะไรวะเนี่ยแป๊บนึงนะครับ ผมกำลังงงๆอยู่ เอ้า เอ้าอะไรวะ คืออะไรแล้วผมใช้ฟิลเตอร์แล้วมันจะกดอ่านไม่ได้เหรอวะ แป๊บนึงนะ เฮ้ยมันคืออะไรเนี่ย งง ช่างมันแล้วกัน ก็คือมาไลฟ์ทุกรอบมีปัญหาทุกรอบนะ ขำตัวเอง ไม่งงจริงทำไมคราวก่อนมันได้วะแบบว่า แบบโป๊ะอยู่นะเมื่อกี้แบบว่ากดแล้วฟิลเตอร์หลุดอ่ะคือหน้านี่คือซิดมัด คือบอกเลยว่าตอนนี้ผมค่อนข้าง ตาสว่างมากเลยนะครับ แบบ เพลียนะเพลียแบบ เหนื่อยเลยอ่ะอยากพักผ่อนเลยแต่ว่า ต้องบอกว่าเมื่อเช้านี้ ทำงานแล้วโดนแกล้งนะครับผมให้กิน ไม่เชิงแกล้งหรอกมันคือการทำโทษโดยคุณ วรรัตน์เขานะครับเอา กาแฟเข้มข้น แล้วตามกฎผมต้องกินไง อะไรแบบผมไม่กินกาแฟ คือเข้มจริงแบบ กินไปคือเปรี้ยวขมเลยแล้ว ก็คือตื่นเลย จนตอนนี้ผมยังรู้สึกว่าร่างกายโคตรเพลียแต่ตาแบบ มันไม่ง่วงเลยอะมันอุปโลกเปล่าวะ อ่านไม่ทันแล้วนะฮะ ตอนนี้คืออ่านที่พิมพ์มาไม่ทันแล้วทีเดียวเชียว เล่น Resident Evil จบยังโอ้โหมัน จบตั้งแต่วันแรกเลยนะครับแบบ ผมด่าเลยได้ไหมเนี่ยว่าเป็นเกม 1,800 ที่ไม่คุ้มเลยดีนะที่ผมเอา ID คนอื่นมาเล่นอ่ะ ไม่คุ้มเลยอ่ะแบบ ถือว่าภาคนี้ทำออกมาแล้วใช้ไม่ได้เลยนะครับจากคอ เกมนี้ ผิดหวังแบบ มันก็ดีแหละแต่ อะไรก็ไม่รู้ผมเนี่ยอะไรก็ไม่รู้พูดอะไรวะเนี่ยผมพูดอะไรครับเนี่ยอยากดู EP 3แล้ว อีกอาทิตย์หนึ่งฮะ เราจะรอ เวลา7วันเพื่อดูซีรีส์ประมาณครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงนี่คือตัดเพลงตัดอะไรออกแล้วเหลือประมาณ ตัดตอนต้นกับตัดเพลงจบแล้วเหลือ20นาทีนะ ก็คือแซวซีรีส์ตัวเองแล้วป่ะฮะ สายตาสั้นหรอไม่ใช่แบบ ไม่รู้ว่ามันเป็นคนตาแห้งง่ายถ้าเกิดสมมุติว่า อะไรที่เป็นแสงมากๆแล้วมันจะแสบตาครับผม คือพูดถึงแสบตามีเรื่องเล่าอีกแล้ว ถ้าทุกคนดู EP ที่2ดีๆนะผมบอกเลยว่า มันจะมีฉากที่ผมแบบ คือดูได้เลยนะบอกเลยถ้ามีฉากไหนแล้วผมทำหน้าอย่างเงี้ยแบบ ไม่ใช่อินหรืออะไรนะ คือตอนนั้นแสบตาแบบแสบแน่นอนกำลังตายแห้งอันนี้ชัวร์ไปดูมันมี ไอฉากตอนโต๊ะอะที่ว่าเสื้อขาวๆแล้วนั่งอะ แล้วแบบพลอยโทรมาหรืออะไรสักอย่างแล้วมันนั่งทำหน้าอย่างเงี้ยแบบ คือผมแสบตาครับ ไม่เกี่ยวกับบทละครอะไรเลย มันจะพูดอะไรเลยดีวะพอมันเล่าแล้วมัน delay ประมาณ ผมเล่าจบแล้วทุกคนเพิ่งพิมพ์มามันแบบ action ไม่เท่ากับ reaction เลยอะมัน ตอบสนองกันไม่ได้เลย ก็คือต้องเว่นเวอร์จริงๆนั่นแหละต้องพูดไปเรื่อยคนมาไลฟ์เนี่ย แล้ว ผมไลฟ์ทำไมครับเนี่ย ไม่รู้ว่ามันดีดกาแฟอะ ดีดหรือเปล่าหรือผมอุปทานวะ พรุ่งนี้ก็ต้องตื่นเช้านะแต่ งานเข้าแหละ ฉากนั้นคือสุพรรณหงส์นะครับผมรู้สึกว่าผมยังไม่รู้เลยสุพรรณหงส์คืออะไรแต่ว่า พี่ในกองเขาพูดกันก็เลย แสดงว่ามันคือสุพรรณหงส์นะครับ มันเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ป่ะวะผมจะโดนจวกยับปะเนี่ย ไม่ บ่งบอกเลยนะว่าไม่ตั้งใจเลย จะเล่าอะไรอีกดีป่ะนึกไม่ออกแล้วอะ ทุกคน EP ที่ผ่านมาคือ เหนียง บอกได้คำเดียวว่า เหนียงครับผม คือผมไม่ได้เป็นคนอ้วนนะเว้ยถ้าเทียบแล้วมันคือ ช่วงตัวผอมแต่ว่าช่วงหน้ามันคือ มันเป็นอะไรของร่างกายวะใครเป็นหมอนี่คือ บอกทีนะฮะ ว่า มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมไขมันต้องไปสะสมตรงใต้คางนะครับไม่ควรไป น้ำตาพ่อเคฟรี เออใช่นึกออกแล้วผมจะพูดเรื่องอะไร ทุกคนคือ โคตรเซ็ง ผมเซ็งมาก คือปกติอะไม่ว่า เวลาทุกคนจะแท็กอะไรมาอย่างที่ผมบอกว่าผมอ่านทุกอันอยู่แล้วถูกปะแต่คราวเนี้ย ไม่รู้ว่ามันเป็นที่ อะไรคือ ผมไม่สามารถดูแท็กได้เลยอะไอหน้ากิจกรรมที่แบบว่ามีคนแท็กหรืออะไรมาคือ หน้านั้นค้างไปเลย ทำให้ผมไม่รู้เลยว่าทุกคนแท็กอะไรมาหาผมบ้าง แบบ เราก็เช็ค feedback เช็คอะไรไม่ได้แล้วมันเซ็งอ่ะ มันเซ็งนะเว้ยมัน พูดแล้วหงุดหงิดเลยเนี่ย วอนทุกคนฮะถ้าเกิดมันร้อนแล้วผมก็ต้องไปแล้วนะครับ น่าจะใกล้แล้วล่ะ น่าจะถึงเวลาแล้ว